ให้ดูที่ประวัตินะครับ แล้วก็ดูที่ตู้อธิษฐานถาวรเนี่ย มันจะมีคอลัมน์ละ 6 ใช่ไหม 6 ผมเปิดไป 10 นะครับ ดังนั้นเต็มที่ผมเปิดอีก 80 โล ก็ได้ 5 ดาวแน่ๆ อธิษฐาน 10 นะครับ ถ้ามีแสงสีส้มก็คือได้แน่ๆ ถ้ามีแสงสีม่วง ผมได้สีผมไม่ได้นะครับ บาบาร่าจำเป็นต้องมีไหม จำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ได้ครับ แต่ว่าถ้ามีเนี่ยคุณจะไม่ต้อง ไอ้นี่ต่อไปนะครับ ไม่ต้องไปกินอาหารนะครับ เฮ้ย อ๋อ ไอ้ดาบนี้ เคยเห็นแล้ว ผมไม่ต้องตกใจนะครับ ผมจะมี4อันเดียว Slingshot ก็ได้อยู่ Slingshot ได้อยู่นะครับ ไอ้ดาบนี้ออฟอะไรวะ ผมดูก่อน อ๋อ เนี่ย น่าสนใจอยู่ เอาละ ได้ Masterless มาด้วย ต่อนะครับ ครั้งนี้ก็ 10 20 ครั้งนี้ครั้งที่ 30อ่ะ โอ้โห ผมตบมือ นะครับ อยากได้ตัวนี้ ปลดดาว ปลดดาวแล้วแม่งโคตรเก่ง ผมอ่านแล้ว แค่ skill แรกก็เก่งแล้ว เห็นไหม ถ้าคุณได้ตัวซ้ำ มันจะเป็นผนึกมาให้นะครับ ต่อไปครั้งที่ 40 เหนียวเหรอ เหนียวมา ไม่เกลือ ไม่เกลือ จริงๆ ได้ ชังหยุ่นไม่ถือว่าเกลือนะ ชังหยุ่นนี่คือของดีเลยแหละ อะไรอ่ะ ไอ้นี่แม่ง เดี๋ยวต้องไปดูออฟ ดูออฟก่อน ออฟอะไร Critical 60% ที่สร้างอนุธาตุ อ๋อ แล้วพระเจ้า ฟื้นฟูพลังงานด้วย แล้วชีวิตจะขี้ไหม ต่อไปครั้งที่50นะครับ ละมา แลกนะครับแลก แลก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  ครั้งที่50จีนดีครับ โอ้ยตัวที่6นี่อุตส่าห์หนีเลทหนีตู้เลทมาเจอ นี่ไงตัวที่3มา โนเอลดีครับโนเอลดี อันนี้ก็จะเป็นดาวที่6นะครับดาวที่6ของบาบาร่านี่คือตายแล้วฟื้นเลือดเต็มนะครับเป็นซอมบี้นะแล้ว15วินาทีใช้ได้ทีนึงนะครับ ก็ถือว่าดี อ่ะมาครั้งที่60ครับ แสงทองไม่มาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมบังคับให้มันมา สลิงช็อต โบนี่มาอีกละ เอาฟิชครับ ลิซ่าไล่นานเกิน บังคับ90แน่นอน ต่อไปเท่าไหร่ละ70โลที่70ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มิกผมว่าคุณแบ่งความเกลือให้ผมแน่เลยว่ะ เอ้แต่ไม่เป็นไรถ้าผมยังได้ตัวที่ผมอยากได้นะ โอ้ไม่อยากได้ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้ว แต่ไม่เป็นไรเอาไปอัพดาว ผมกะว่าผมจะลงหมาด้วยการใช้คู่หูคอมโบนี้นะครับ ก็โอเคก็ยังปั้นไว้อยู่ โลที่ 80 ออกไม่ออก ออก 80 อีกแล้ว ไอ้ไม่เอาอาวุธอ่ะ ขอแบบ โอ้โห คุณมิกแม่งพูดทำไมเนี่ย อามดโบ <laughs> ออฟเป็นอะไรครับ ออฟเป็นอะไร ถามจริง เพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติและเล็งโจมตีขึ้น 12 ในทุก 0.1 วินาทีหลังปล่อยลูกธนู สร้างความเสียหายเพิ่มเติม 8 และเพิ่มมากสุด 5 ครั้ง เอ๊ะ หรือดีเปล่าวะ เฮ้ย มันอาจจะได้ใช้นะโอ้โห สตองไววิเลต 85 40 เฮ้ยคุณธนูผมอ่ะ สแต็ก 5 ครั้งนี่แรงกว่าเดิม 40% เลยนะ โอ้โห มานี่ คุณมาหัวเราะเยาะธนูของผมเหรอ ได้ เอาล่ะ งั้นก็ ต่อนะครับ ผมมีหนี้สำรอง 5 ดังนั้นในการเปิดครั้งแรกเนี่ย มันจะใช้ 800 ดังนั้น มีพอดีเลยสำหรับ 90 โลนะครับ มาตามล่าหา 5 ดาวอีกครั้งกัน ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 15 วิไม่ซ้ำตัวเปลี่ยนคนตาย นะสำหรับความคิดเห็นเนี่ย เป็นความคิดเห็นที่ผมเชื่อผมก็คิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเดี๋ยวจะลองตายอีกทีดู ผมกลัวที่ผมเลือกน้องคนนี้ตาย เพราะว่าผมกลัวแฟน ผมกลัวผู้สนับสนุนผมไม่พอใจครับ ที่เอาตัวละครผู้ชายไปตาย <laughs> ไอ้ยะ น้องคนนี้มา แต่ไม่ได้ใช้นะครับ 15 นาทีใช่ไหม โอเคครับ แปลเป็นเซกได้ไง แต่เกมนี้แปลดีนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะพลาดตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปครั้งที่ 20 ครับ อย่าทำน้องนะครับ ออกตัวมาเลยนะครับ ดาบ The Foot เป็นดาบที่ผมอ่านออฟแล้วดีมาก แต่ว่าผมไม่มีตัวดาบมือเดียวนะครับ ก็ ปล่อยไปแล้วกันนะครับ ต่อไปครั้งที่ 30 นะครับ ลาก กำลังทำการลาก ตัว ลาก 5 ดาวออกมา อยากได้ชังหลิง เฮ้ย โอ้โห เคียย่า พี่ สุดยอดเลยครับ ผมรักพี่มากครับ พี่ส่งแร่อยู่ที่เมืองนะครับ ผมเอาพี่ไปส่งแร่อยู่ อาวุธ5ดาวอีก มาเลยนะครับ เอาดาบ two hand มาเลย เอาธนูมาอีกก็ได้ ผมจะขัดเกลา แล้วแบบว่าผมได้5ดาว แล้วได้ธนูเหมือนมิกด้วยนะ แม่งติดเชื้อมา โอเคมา เดี๋ยวผมจะล่าหมาด้วยตัวนี้แหละ อ้าวโธ่ <laughs> ขอบคุณครับสำหรับการโดเนท <laughs> ว้า ทำไงให้ได้เวนติ มันบังคับเวนติออกไม่ได้ครับ มันมีแค่เรทเพิ่มขึ้นครับ นี่ผมมีหอก4ดาว แล้วเป็นหอกอันใหม่ด้วย เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับ เพราะว่าช้างหลิงผมไม่มีหอกดีๆใช้ จริงๆให้มาหลายๆอันก็ได้นะให้มาทำไมอันเดียว ผมดูก่อน เมื่อโจมตี critical มีกว่า 60% สร้างอนูธาตุใช้ฟื้นฟู หอกฟื้นฟูอะครับไม่โดนใจอะนะครับคงไม่ได้ใช้หรอกงั้น ต่อไปเป็น rate ที่ น่าจะ 80 นะครับ rate ที่8 70 rate ที่ 70บังคับออกได้เหรอ อ๋อ อันนี้ดาบอะไร เนี่ย ผมมีแผนเกี่ยวกับดาบนี้อยู่นะครับเดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 วันเดี๋ยวผมจะปั้นโนเอลในอุดมคติมาแล้วเดี๋ยวทำคลิปออกมานะครับคุณจะเห็นโนเอลโคตรโหดของผม โลที่ 80 นี่ผมมี 5 ดาวตัวแรกที่โลที่ 80 5 ดาวตัวที่ 2 5 ดาวไม่ใช่ตัวที่ 2 ชิ้นที่ 1 ก็โลที่ 80 นะครับ นี่ผมเป็นอะไรกับโลที่ 80 โมนา ธาตุน้ำ นี่เห็นไหมเป็นไปตามที่ผู้สนับสนุนเขาต้องการนะครับเขาอยากให้ผมได้ มีรีวิวตัว5ดาวอีกสักตัวหนึ่งทีนี้ใครถามว่าโมนาเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวผมขอไปเล่นมันก่อนเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับว่าดีไม่ดีเดี๋ยวดูก่อนโมนาทำอะไรได้บ้าง โมนาเป็นธาตุน้ำนะครับ กลุ่มดาวดูพรสวรรค์ก่อนแล้วกัน น้ำต่อเนื่อง4ครั้งชาร์จโจมตีอ๋อเป็น AOE น้ำนะครับ โยยุดึงดูดศัตรู อย่างต่อเนื่องแฟนทอมเหรอ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า โอ้โห คุณผมคิดอะไรใหม่ๆได้แล้ว